สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคำแนะนำในเรื่องของ niyai มันๆที่อยากให้มินจังอ่านนะคะเดี๋ยวมินจังมีเวลาว่างเดี๋ยวมินจังจะไปไล่อ่านดูนะคะว่าเอ่อเรื่องไหนที่มันๆแล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์บ้างเดี๋ยวมินจังก็จะเอามาอ่านให้แฟนๆทุกคนฟังเนาะ โอเคสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สี่สิบสามนะคะชื่อตอนเขามีชื่อว่าดัชนีดารานั่นเองนะคะมันเป็นยังไงเรื่องราวนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของชายชราดวงตาของเจ้าเฟิงก็ส่องประกาย ขั้นสองของหอตำรานั้นนับว่าแตกต่างจากชั้นหนึ่งมันไร้ซึ่งตัวตำราฉบับคัดลอกแต่กลับมีตาหยกวางอยู่แทนและบนตราหยกเหล่านั้นก็คือการปรากฏคำอธิบายของวิชาเพียงไม่กี่ตัวอักษรคำอธิบายเหล่านั้นทั้งสิ้นทั้งสั้นและไม่เฉพาะเจาะจงนั่นหมายความว่ามันยิ่งยากขึ้นไปอีกในการแยกแยะว่าวิชาใดแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเด็กหนุ่มอาจจะขโมยวิชานับร้อยออกไปและค่อยๆย่อยวิชาเหล่านั้นในภายหลังได้เช่นหอตำราชั้นแรกในฐานะของผู้ที่ปกป้องหอตำราแห่งนี้ผู้อาวุโสเจ้าย่อมรู้เกี่ยวกับวิชาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือชายชราได้เห็นการต่อสู้ของเขาและเข้าใจถึงสิ่งที่เขาขาดเป็นอย่างดี ในที่นี้มีวิชาระดับสุดยอดอยู่สามวิชาที่เทียบเคียงได้กับเจ้าก็คือหมัดมายาวายุดัชนีดาราและแข้งผานภาผู้อาวุโสเจ้านำตาหยกทั้งสามออกมาทั้งหมดล้วนเป็นวิชาโจมตี เจ้าเฟิงรู้สึกสงสัยเล็กๆยามที่ได้ยินชื่อวิชาทั้งสาม วิชาในการโจมตีของเจ้านับว่าระดับต่ำเกินไป ดังนั้นศักยภาพของมันจึงมีจำกัดแต่ว่าเจ้าได้ฝึกฝนวิชากำแพงเหล็กเพื่อเสริมด้านการป้องกันซึ่งไม่ห่างไกลไปจากวิชาระดับสุดยอดเท่าไหร่นักหากเจ้าได้ฝึกฝนวิชาระดับเทพเจ้ากำแพงเงินมันก็จะสมบูรณ์แบบ ชายชราอธิบาย ไม่น่าแปลกใจที่เขาเป็นจอมยุทธเด็กหนุ่มยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายกล่าวมาด้านการป้องกันนับว่าใช้ได้แล้วแต่ทว่าเขายังต้องการการโจมตีอยู่ วิชาระดับสุดยอดทั้งสามนั้นแตกต่างกันหมัดมายาวายุมีคุณสมบัติเป็นธาตุลมและใช้วิชาในการปล่อยพลังเมื่อใช้ร่วมกับวิชาเคลื่อนเคลื่อนไหวระดับสูงพลังโจมตีจะมากขึ้นเป็นสองเท่า ดัชนีดาราคือการควบรวมพลังภายในของผู้หนึ่งเอาไว้ที่จุดเดียว มันสามารถโจมตีทุกสิ่งได้ในระยะแข้งผานภานั้นจะสร้างลมหมุนโจมตีเป็นวงกว้างมีประสิทธิภาพที่สุดเมื่อใช้กับคนจำนวนมาก ชายชราเขาขาวเอ่ยอธิบายวิชาทั้งสามเจ้าเฟิงรู้สึกตื่นเต้นกับวิชาทั้งสามยิ่งนักเขาสามารถได้รับพลังจำนวนมากในการฝึกฝนวิชาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหน วิชาใดที่ทรงพลังที่สุด เจ้าเฟิงเอ่ยถามอย่างเถรตรง แม้ว่าทั้งหมดจะเป็นวิชาระดับสุดยอดแต่ทว่ามันก็ยังคงมีความแตกต่างระหว่างกัน <laughs> จากในสามวิชานี้ดัชนีดารานับว่าแข็งแกร่งที่สุด ใกล้เคียงกับวิชาระดับเทพเจ้า มันยอดเยี่ยมกว่าวิชาดัชนีเมฆเมฆนภาของเจ้าหลินหลงซะอีก แต่ทว่าปัญหาเพียงอย่างเดียวก็คือ มันฝึกฝนยากยิ่งนัก ทั้งยังมีความเสี่ยงบางประการในการใช้ออกอีกด้วย ผู้อาวุโสเจ้าเผยรอยยิ้ม เช่นนั้นข้าก็เลือกมันแล้วกัน เด็กหนุ่มเอ่ยโดยไร้ซึ่งความกังวล เขาได้เห็นวิชาดัชนีเมฆาของเจ้าหลินหลงแล้ว และมันก็ทรงพลังจริงเช่นที่ว่า และดัชนีดารานี้กระทั่งทรงพลังกว่าวิชาดัชนีนั่น หลังจากที่ยืนยันความต้องการของเด็กหนุ่มแล้ว ชายชราจึงได้ไปนำตำราฉบับคัดลอกออกมา จ้าวเฟิงรู้สึกตื่นเต้นเล็กๆยามที่เขารับตำราตัวเก่าจากมือของชายชรา ไม่ช้ารายละเอียดของวิชาดัชนีดาราก็สลักเข้าไปในสมองของเด็กหนุ่ม ดัชนีดารานั้นถูกแบ่งออกเป็นหกระดับ และขั้นต่ำสุดในการฝึกฝนนั้นต้องมีพลังขั้นสี่แห่งหนทางผู้ฝึกตน ดัชนีนี้เป็นการรวบรวมพลังภายในของผู้ฝึกฝนเอาไว้ที่ขุดเดียวจนถึงขีดสุด เมื่อมันถูกฝึกจนถึงเข้าขั้นต่ำจะสามารถยิงทะลวงผ่านโลหะหนาสองนิ้วได้ วิชาเสริมกายาของบางคนกระทั่งไร้ประโยชน์เมื่อเผชิญหน้ากับวิชานี้ นอกจากนั้นวิชานี้สนใจเพียงพลังเท่านั้นหาได้ใส่ใจสิ่งอื่นใดไม่ ฮะ นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการ จ้าวเฟิงรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก ดัชนีดารานั้นมีประโยชน์นัก และแม้ว่าเจ้าจะยังไม่เข้าสู่ขั้นเจ็ดแห่งหนทางผู้ฝึกตน แต่ฝึกวิชานี้จนเข้าระดับสี่ได้ เจ้าจะสามารถโจมตีผ่านอากาศได้ ผู้อาวุโสเจ้าไม่อาจหยุดชื่นชมวิชานี้ได้ โจมตีผ่านอากาศงั้นเหรอ หัวใจของจ้าวเฟิงสั่นกระตุก ทุกคนล้วนรู้ว่าเมื่อผู้ฝึกตนเข้าสู่ขั้นเจ็ด พวกเขาจะสามารถโจมตีผ่านอากาศได้ มันมีความแตกต่างระหว่างขั้นหกและขั้นเจ็ด และวิชาระดับสุดยอด ดัชนีดาราสามารถโจมตีผ่านอากาศได้ก่อนที่ผู้ฝึกจะเข้าสู่ขั้นเจ็ด ดัชนีนี้ฝึกยากกว่าปกติราวๆ สองถึงสาม เท่า บางคนน่ะกระทั่งจัดมันให้อยู่ในวิชาระดับอัตเทพ ข้าเองก็เคยฝึกฝนมันครั้งหนึ่ง แต่ทว่าติดอยู่ในระดับสามมาเป็นเวลานาน และเพราะการที่จะเข้าสู่ระดับสี่นั้นมันยากยิ่ง ข้าจึงยอมแพ้และฝึกฝนวิชาอื่นแทน ผู้อาวุโสเจ้ามองตรงไปยังเด็กหนุ่มด้วยสายตาที่ซับซ้อน แต่ทว่าคาดหวัง เหตุใดผู้อาวุโสเจ้าถึงได้มั่นใจในตัวข้ายิ่งนัก จ้าวเฟิงเอ่ย เพราะความเข้าใจในวิชานี้ของเจ้านั้นลึกล้ำนัก เจ้าได้ฝึกฝนวิชาระดับกลางจนเข้าขั้นหลอมรวม และกระทั่งฝึกฝนวิชานภาลอยล่องจนเข้าขั้นสูง ชายชราเอ่ยชม เด็กหนุ่มเข้าใจในทันทีว่าอีกฝ่ายรู้ว่าความสามารถในการทำความเข้าใจของเขานั้นสูงยิ่งและอาจจะสามารถฝึกฝนวิชาดัชนีดาราได้ ให้ข้าเตือนเจ้า สีหน้าของชายชราแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด ผู้อาวุโสโปรดกล่าว ดวงตาของผู้อาวุโสเจ้าแปรเปลี่ยนไปเป็นคมกริบ เจ้าจะมีโอกาสในการชนะเจ้าหลินหลงได้ ก็ต่อเมื่อเจ้าเรียนรู้ดัชนีดารา และแม้กระนั้นก็มิได้แน่นอน เหตุใดกัน เจ้าเฟิงไม่เข้าใจ ไม่ใช่ว่าดัชนีดารานั้นแข็งแกร่งกว่าดัชนีเมฆเมฆนภางั้นหรอ นั่นก็เป็นเพราะเจ้าหยงชี่นั้นพ่นลมหายใจยาวเหยียดออกมา เพราะว่าเจ้าหลินหลงนั้นเป็นอันดับหนึ่งทั้งยังเป็นบุตรบุญธรรมของหัวหน้าพรรค เขาจึงไม่เพียงได้พฤกษาโลหิตพันปี แต่ว่ายังได้รับอนุญาตให้เข้าไปยังหอตำราชั้นสามด้วย หอตำราชั้นสามงั้นเหรอ ชั้นสามที่ลึกลับนั่นนะนะ เจ้าเฟิงตกตะลึง ทุกคนรู้ว่าชั้นสองของหอตำรานั้นเต็มไปด้วยวิชาระดับสูงและวิชาระดับสุดยอดจำนวนหนึ่ง ส่วนชั้นสามนั้นเป็นเพียงแค่ตำนานเล่าขานเท่านั้น เจ้าหลินหลงได้รับพฤกษาโลหิตพันปี ทั้งยังมีโอกาสสูงที่จะทะลวงเข้าสู่ขั้นหกในอีกสองสามเดือน และกลายเป็นหัวหน้าของสี่อัจฉริยะของเมืองประกายอรุณ พวกระดับสูงของพรรคย่อมสนับสนุนเขาด้วยทุกอย่างที่พวกเขามี เมื่อเอ่ยถึงตอนนี้ ชายชราก็ทอดถอนใจในขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเด็กหนุ่มตรงหน้า ยังไงก็ตาม ความสามารถของเจ้าเฟิงนั้นไม่อาจจะนับได้ว่าด้อยกว่าเจ้าหลินหลงได้แม้แต่น้อย น่าเศร้านักที่เขาเป็นเพียงศิษย์ตระกูลสาขา ในขณะที่เจ้าหลินหลงเป็นศิษย์ตระกูลหลัก และบุตรบุญธรรมของหัวหน้าพรรค แม้ว่าเจ้าเฟิงจะสามารถเอาชนะเจ้าหลินหลงได้ในวันนั้น สิ่งที่เขาได้รับก็ยังคงแตกต่างจากอีกฝ่ายที่ได้รับอยู่ดี ผู้อาวุโสเจ้าขอรับ ท่านสามารถบอกข้าได้หรือไม่ ว่าสิ่งใดอยู่ในชั้นสามของหอตำรา มันจะใช่วิชาระดับเทพเจ้าในตำนานนั่นหรือไม่ ลมหายใจของเด็กหนุ่มถี่กระชับขึ้น วิชาระดับเทพเจ้านับเป็นตำนาน ผู้ฝึกสามารถเข้าสู่ขั้นกายเทพได้เมื่อฝึกฝนพวกมัน ฮะ เจ้าคิดหรือว่าเมืองเล็กๆเช่นเมืองประกายอรุณนี้จะมีบทคัดลอกของวิชาระดับเทพเจ้า เจ้าหยงชี่ลั่นศีรษะทว่าเอ่ยต่อ แต่เจ้าหลินหลงน่ะมีโอกาสที่จะสำนึกรู้บางอย่างได้จากเศษเสี้ยวของวิชาระดับเทพเจ้า เจ้าเฟิงพ่นลมหายใจยาว ไม่ช้าเด็กหนุ่มก็ยื่นตำราของวิชาดัชนีดาราคืนสู่ชายชรา เจ้าไม่ต้องการคัดลอกมันงั้นหรือ ชายชราเอ่ยถามอย่างสงสัย ข้าจำมันได้แล้ว เจ้าเฟิงตัดสินใจที่จะไม่ปกปิด ความทรงจำชั่วพริบตาไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แม้ชายชราจะประหลาดใจ แต่ทว่าความสุขภายในดวงตาที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานนั้น กลับล้ำลึกยิ่งขึ้น ดูเหมือนเด็กหนุ่มตรงหน้าเขาจะเป็นอัจฉริยะโดยแท้ เจ้าเฟิงยังคงสามารถเลือกวิชาระดับสูงได้อีกสองวิชา หลังจากที่เลือกวิชาระดับสุดยอดแล้ว เจ้าหยงชี่แนะนำวิชาเคลื่อนไหวย่างก้าวเสี้ยวพริบตา วิชานี้เนี่ยนะมีคำเล่าลือว่ามาจากแหล่งเดียวกับวิชานภาลอยล่อง และเกือบจะเทียบเท่าได้กับวิชาระดับสุดยอด วิชาดัชนีระดับสุดยอดหนึ่งวิชา วิชาเคลื่อนไหวระดับสูงหนึ่งวิชา เจ้าเฟิงยังสามารถเลือกได้อีกหนึ่งวิชา ซึ่งคราวนี้เขาเลือกวิชากลืนวนาลัย วิชากลืนวนาลัยนั้นคล้ายคลึงกับวิชาซ่อนลมหายใจ มันสามารถซ่อนกลิ่นอายและกลิ่นของผู้ฝึกได้ จากคำอธิบายนั้น หากวิชากลืนวนาลัยถูกฝึกฝนจนเข้าขั้นสูง ผู้ฝึกจะสามารถเข้าสู่สถานะแกล้งตายและหลบซ่อนจากสายตาของศัตรูได้ นับว่ามีสายตาที่ดี วิชานี้นับว่ามีประโยชน์ยิ่ง เจ้าหยงชี่เผยรอยยิ้ม หลังจากที่เลือกวิชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าเฟิงจึงเอ่ยขอบคุณชายชราและจากไป ในตอนนั้นเองเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากภายในหอตำรา คนสามคนเดินลงมายังชั้นสอง คนแรกนั้นเป็นชายชราชุดขาว คนที่สองคือชายวัยกลางคนท่าทางสงบเยือกเย็น และคนสุดท้ายเด็กหนุ่มในชุดสีทอง คนสุดท้ายนั้นคือเจ้าหลินหลง เจ้าเฟิงคำนับสองคนแรกในทันที ผู้เยาว์ทำความเคารพผู้อาวุโสและหัวหน้าพรรค จากนั้นเขาจึงเบนสายตาไปยังเด็กหนุ่มในชุดสีทองก่อนเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม พี่หลินหลง อืม หัวหน้าพรรคและผู้อาวุโสผงกศีรษะ แต่ทว่าเจ้าหลินหลงนั้นทำเพียงมองมายังเด็กหนุ่มผ่านๆและเบนสายตาออกไปโดยไร้ซึ่งคำพูด ท่าทางนั้นทำให้เจ้าเฟิงรู้สึกอึดอัดและฉุนเฉียวยิ่งนัก แต่อย่างไรก็ตาม เด็กหนุ่มนั่นครองอันดับสามในบรรดาศิษย์สายใน และแม้ว่าเจ้าหลินหลงจะเป็นอันดับหนึ่ง อีกฝ่ายก็ไม่ควรมองเมินเขาเช่นนี้ หัวหน้าพรรคกับผู้อาวุโสอยู่ที่นี่ เป็นไปได้หรือไม่ว่า เจ้าเฟิงคิด หากพวกเขาจะเข้ามายังชั้นสอง เพียงแค่หนึ่งในสองก็เพียงพอ นั่นหมายความว่าทั้งสองได้ส่งเจ้าหลินหลงไปยังชั้นสาม ดูเหมือนว่าสิ่งที่ผู้อาวุโสเจ้ากล่าวนั้นจะเป็นความจริง เด็กหนุ่มเริ่มรู้สึกโกรธเคือง แต่ทว่าไม่นานความรู้สึกนั้นก็จางหายไปเมื่อเขาคิดถึงมิติในดวงตาซ้ายของเขา เจ้าเฟิงมุ่งหน้ากลับไปยังบ้าน ภายในห้อง เจ้าเฟิงปิดเปลือกตาลงและวิชาทั้งสาม ดัชนีดารา ย่างก้าวเสี้ยวพริบตาและกลืนวนาลัย จึงปรากฏขึ้นในห้วงความคิดของเขา เด็กหนุ่มเริ่มต้นด้วยการฝึกฝนวิชาย่างก้าวเสี้ยวพริบตาก่อนจะค้นพบว่ามันคล้ายคลึงกับวิชานภาลอยล่อง ครึ่งชั่วโมงถัดมา เขาก็เข้าสู่ระดับพื้นฐาน ในยามราตรี เจ้าเฟิงค้นพบสิ่งที่น่าตกใจเมื่อเขาใช้เคล็ดวิชาลมตัดลมหายใจควบคู่ไปย่างก้าวเสี้ยวพริบตา มันกระทั่งรวดเร็วยิ่งขึ้น สองสามวันถัดไป เขาจึงเริ่มเพ่งความสนใจไปยังวิชาใหม่ วิชาย่างก้าวเสี้ยวพริบตาและวิชากลืนวนาลัยล้วนเป็นวิชาระดับสูง ทั้งเจ้าเฟิงยังพบว่ามันง่ายยิ่งนักที่จะเรียนรู้ มันไม่ใช่เพียงเพราะความสามารถในการเข้าใจที่เขาได้รับจากดวงตาซ้าย แต่เป็นเพราะวิชานภาลอยล่องและวิชาซ่อนลมหายใจนั้น สร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้เขาด้วย เพียงแค่สิบวันเจ้าเฟิงก็ฝึกฝนวิชาทั้งสองจนกระทั่งเข้าสู่ขั้นสูง ถัดจากนั้นเขาจึงเริ่มฝึกฝนวิชาที่สำคัญที่สุดก็คือดัชนีดารา ดัชนีนี้เป็นวิชาระดับสุดยอดซึ่งยากที่จะฝึกฝน ก่อนหน้านั้นกระทั่งผู้อาวุโสเจ้าก็มิอาจจะฝึกฟื้นได้ทั้งหมด จบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้นะคะทุกคนขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกการติดตามและยังไงอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คนอ่านบ้างนะคะ